พูดถึงเรื่องกล้องกล้องก็คงมีอยู่มากมายหลายประเภทนะฮะ แต่ CoreStreet ในคลิปนี้ฮะเราได้โจทย์มาใหม่คือกล้องตัวนี้มันมาพร้อมกับเลนส์ที่เป็นเลนส์ที่แบบผลิตออกมาใหม่ประสิทธิภาพเนี่ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันกล้องที่ผมว่าก็คือกล้อง Sigma fp ฮะ วันนี้ CoreStreet ได้รับการสนับสนุนจาก Shiro Marketing ได้ส่งกล้อง Sigma fp ให้ผมในเรื่องการรีวิวภาพนิ่งเลนส์ตัวใหม่ที่ออกมาจะเป็นเลนส์อยู่ในช่วงแบบไปแตะ art แล้วก็สูงมากกว่าเกรดธรรมดาก็คือเป็นเลนส์ Contemporary ตั้งแต่ผมเคยจับกล้องมาจับเลนส์มาผมไม่เคยใช้ หกสิบห้า มาก่อน ผมก็เลยจับเจ้า หกสิบห้า เอฟ สอง เนี่ยมาเป็นโจทย์ในการถ่ายภาพ เพราะว่าผมอยากออกไปถ่ายภาพในระยะที่ผมไม่คุ้นเคย เอาแหละเดี๋ยวเราใช้เลนส์ หกสิบห้า ในการทำรีวิวแล้วกัน ผมคิดถึงอะไร mood อะไรบางอย่างบางอย่างที่อยู่ในใจผมเมื่อก่อนก็คือเป็น mood ที่แบบ ชาวบ้านชาวบ้านนิดนึงผมก็เลยแบบ ขอเข้าไปที่บ้านบ้านหลังหนึ่งเหมือนเขากำลังเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านนี้อะไรเงี้ยฮะ ผมก็เลยขออนุญาตเขาถ่ายรูปนิดนึงบ้านหลังนี้ค่อนข้างถ่ายง่ายนิดนึงคือเป็นบ้านใหม่ที่มันยังโล่งอยู่ยังไม่มีอะไรจากนั้นก็เกิดเซอร์ไพรส์ขึ้นนิดนึงครับเพราะว่าน้องเขาเนี่ยเดินขึ้นมาให้ผมถ่ายรูปเลยผมก็เอาจริงเปล่า ถ้าให้ถ่ายก็ยืนอยู่ตรงนั้นนิดนึงอยากรู้สึกอะไรรู้สึกออกมาเลยไม่ต้องบอกพี่อะไรเงี้ยก็เลยถ่ายรูปน้องเขาไปเรื่อยๆแบบพอได้ลองเจ้าเลนส์หกสิบห้าเนี่ยก็รู้สึกว่า มันก็ค่อนข้างเป็นมิตรกับเราเหมือนกันนะเพราะว่าด้วย body กล้องมันไม่ใหญ่ แล้วเราก็ลอง set tone ดูเล่นๆว่าเออจริงๆมันเป็น ดี เอ็น จี ปกติผมจะถ่ายด้วย ดี เอ็น จี ข้อดีอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแล้วกันคือมันสามารถปิดสีได้มันเหมือนแบบถ่ายถ่าย Log แล้วเราไปเกลี่ยสีที่หลังแต่ผมเลือกใช้ สีของ Neutral สีมันค่อนข้างถูกใจแล้วก็ไม่แรงไปไม่ไม่จัดไปอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว ผมก็ยังใช้ ดี เอ็น จี นี่แหละแปลงไฟล์มาให้ทุกคนดูว่าสีจริงๆของเขาอะ เป็นยังไงผมพยายามเก็บจังหวะที่เขาเป็นตัวเองที่สุดผมก็เลยไม่ไม่ไปฟอร์สเขาว่าเขาควรต้องทำอะไร เขารู้สึกอย่างไรเขาก็ทำไปอย่างนั้นเหมือนอย่างที่ผมรู้สึกกับเขาเหมือนกันว่า เป็นอย่างไรผมก็จะถ่ายอย่างนั้นประมาณนี้เราเราจริงใจต่อกันกับ subject subject จริงใจกับเราอะไรเงี้ยแล้วเราหมดหน้าที่เราก็ไปเดินถ่ายของเราต่อ ผมอยากให้เจ้าเจ้า Sigma fp เนี่ย มีพวก Electric Viewfinder ที่แบบให้เราแบบส่องแบบมองเห็น detail ต่างๆได้ครบอะครบหมดอย่างเงี้ย แล้วเราแบบเราเราเราจะทำให้เราแบบ connect กับ สิ่งที่เราเห็นตรงหน้าได้มากขึ้นอยากให้เขาทำออกมาจริงๆนะถ้าทำออกมาได้ผมว่า เฟี้ยวฟ้าวเลยฮะ แต่เจ้าจุดเด่นของเจ้า Sigma fp เนี่ยมันไม่ใช่แค่โหมดภาพนิ่งนะฮะมันมีมากกว่านั้นคือ โหมดวิดีโอฮะ เพื่อนของผมคนนี้ฮะ เป็นตากล้องถ่ายหนังโฆษณา ผ่านการจับกล้องมาหลากหลายยี่ห้อแล้วฮะผมก็เลยอยากจะมาสอบถามประสบการณ์การใช้เขานิดนึงว่ามุมมองของ Cinematographer เนี่ย ที่มีต่อเจ้า Sigma fp เนี่ยเป็นยังไง
คือหลังจากที่พี่ต้อมได้เอากล้อง Sigma fp นะครับที่ Shiro Marketing ได้เอามาให้ใช้ครับก็ผมก็ได้เอาไปใช้กับงาน เอ็ม วี ซึ่งถามว่าด้วยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าชอบกล้องตัวนี้มากนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือไฟล์ไฟล์ภาพที่มีไฟล์ค่อนข้างดีมีคุณภาพดีคือเป็น ดี เอ็น จี สิบสอง บิต แล้วพอมันเป็น RAW เนี่ยมันยังมีโหมด Highlight Recovery ถ้าเกิดเราปรับเป็น Black Magic เนี่ยเราก็จะกู้ข้อมูลส่วนไฮไลท์ที่มันเหมือนจะเสียไปเนี่ยกลับมาได้สีที่มันเคยหายไปเนี่ยกลับมาได้ด้วย Highlight Recovery สำหรับไฟล์ ดี เอ็น จี ตัวนี้นะครับคือสิ่งที่ผมชอบของกล้อง Sigma เนี่ยก็คือเป็นกล้องที่มีการออกแบบได้เข้าใจช่างภาพหนึ่งเลยเนี่ยคือ Sigma ใส่ option ของ Waveform เข้ามาให้ครับเพราะว่าสำหรับผมแล้วเนี่ย Waveform เนี่ยเป็น ตัวช่วยที่ดีในการเช็คเรื่องของ exposure เรื่องของแสงว่าไฮไลท์ของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่เท่าไหร่แล้วก็ mid tone shadow ของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่เท่าไหร่ expose พอหรือเปล่าแสงมันพอหรือเปล่าที่จะทำให้ภาพของเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีที่เหมาะกับงานที่เราต้องการจะใช้อย่างเงี้ยครับ แล้วสิ่งที่ที่ดีอีกอย่างนึงก็คือ Quick Button นะครับคือ คิว เอส Button ก็คือเป็น Quick Shortcut Button ที่เราสามารถที่จะดีไซน์ได้ว่าเราต้องการ เซตอะไรที่ที่อยู่ในสิ่งที่เราต้องการใช้งานได้บ้างอย่างเช่น Shutter Speed อย่างเช่น ไอ เอส โอ White Balance ข้อดีอีกอย่างที่ชอบเนี่ยก็คือเวลาเราถ่ายเป็นโหมด Cine เนี่ย คือเราไม่สามารถที่จะปรับ Shutter Speed หรือว่า f-stop ได้จากกล้องเลยนะครับก็คือเราต้องเข้าไปในโหมด คิว เอส เพื่อที่จะปรับ option พวกนั้นซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันเป็นการป้องกันการผิดพลาดระหว่างการถ่ายทำเวลาเรา handheld อะไรเงี้ยป้องกันการไปโดนหรือว่าไป ไปอะไรทำให้ ชัตเตอร์หรือว่า f-stop มันมันเปลี่ยนนะครับโดยที่เราไม่ตั้งใจถือเป็นสิ่งที่ดีที่ Sigma เนี่ยคิดเผื่อสำหรับช่างภาพถ้าเกิดสมมติว่า แอล ซี ดี Screen เนี่ยมันสามารถที่จะพับได้ flip ได้เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ต่อการถ่ายวิดีโอค่อนข้างเยอะเพราะว่าในการถ่ายวิดีโอเนี่ยเราจะมีเรื่องของ gimbal หรือเรื่องของการ handheld เนี่ยการ flip screen หรือว่าการอะไรเนี่ยหรือว่ามุมต่ำ low angle เนี่ยพอเป็น flip screen เราสามารถทำงานง่ายไม่ต้องลงไปนอน หรือไม่ต้องลงไป เล่นท่ายากเกินไป ก็ขอให้ Sigma ได้ลองพัฒนาในจุดเหล่านี้ดูแล้วจะรู้สึกว่ากล้องตัวนี้มันจะเป็นกล้องที่ตอบโจทย์สำหรับช่างภาพมากๆเลยครับแค่นี้ก็รู้สึกว่า น่าสนใจมากๆแล้วครับ ลองลองเซตกล้องตัวนี้ให้มันเป็น สำหรับเซตเล็กดูบ้างนะครับเอาไปถ่ายเนี่ยเป็นสถานการณ์ก็คือเป็นแสงจริงเลยก็คืออยู่ใน งานที่เป็นงาน lighting show นะครับก็คือมีแสงเลเซอร์มีแสง แอล อี ดี มีแสง mix temperature lighting มากมายแต่ skin tone เนี่ยก็ยังคุมได้ดีแล้วก็ไม่เพี้ยนมากเกินไปก็คือ skin tone ค่อนข้างดีเลยครับแล้วก็ ออกไปถ่ายตรงแยกราชประสงค์หน้าเซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ยครับเป็นต้นคริสต์มาสมีไฟเยอะๆ เป็นงานไฟก็ โฮพวกไฮไลท์ได้ดีมาก แล้วก็ highlight fall off เรื่องของ detail ต่างๆใน Shadow ก็เก็บได้ดี ได้ลองเอามาปรับสีก็คือลองเอามาดันในส่วนของ midtone ให้มันขึ้นมาหรือว่า Shadow ที่ขึ้นมาก็ มีความสะอาดไม่ได้มีว่า noise หรือว่าอะไรเยอะเกินไป แล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างออร์แกนิก เป็น noise ที่ไม่ได้มีสีหรือมีอะไรที่รู้สึกว่าน่าเกลียด รับไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่ากล้องตัวนี้มีไฟล์ที่ที่ดี
แต่ปลายทางของวิดีโออ่ะมันต้องมีการเอาไปตัดต่อเอาไฟล์ไปทำต่อ เราต้องมาคุยกับ editor ด้วยนะฮะอีกคนหนึ่งว่าเขาเห็นไฟล์ของเจ้า Sigma fp แล้ว แล้วเขาจะมีความรู้สึกยังไง ในมุมมองของ Editor
ไฟล์ ดี เอ็น จี มันเป็น raw ไฟล์ของกล้อง Sigma ตัวนี้ใช่ไหมครับ เหมือนไฟล์ภาพนิ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็น Image Sequence สิบสอง บิต Full เอช ดี จริงๆผมก็ตกใจเหมือนกันว่ามัน preview ได้เลย แบบไม่กระตุกเลย ปกติโฆษณาเนี่ยมันจะมี ดี ไอ ที แปลงไฟล์เป็น ProRes สี่สองสอง ให้เพื่อจะได้ตัดโดยที่ไม่กระตุก แต่กล้องตัวนี้ไม่ต้อง transcode เราสามารถตัดได้เลย Editor ทำงานก็ ไม่ต้องไปเสียเวลาในการ transcode ก็ทำให้แบบ Editor ตัดงานได้สะดวก ทั้งในสเกลโฆษณา เอ็ม วี หรือว่า วิดีโอ content ต่างๆนะครับ ก็พอได้เห็น footage ที่พี่เต้ไปถ่ายมานะครับ ก็ ถือว่ากล้องตัวนี้ ถ่ายในที่แสงน้อย ผมว่าจัดการ noise ได้ดี เราแทบไม่เห็น noise เลยเวลาเราถ่ายเวลากลางคืน ถ้าพูดถึงขนาดแล้วก็ ราคาของเจ้า Sigma ตัวเนี้ย ผมว่าไฟล์ถือว่าเกินราคาครับ ถือว่าดีเลยแหละ สำหรับ Editor ก็แค่เรื่องไฟล์ก็คือแบบสามารถ preview ได้ตัดได้ไม่ต้อง transcode อะไรเงี้ย ก็ก็ก็พอละสำหรับ Editor
ไม่มีอะไรมากฮะก็คือหวังว่าคลิปนี้ทุกๆคนเนี่ยคงได้ความรู้ไปบ้างในเรื่องการถ่ายภาพนิ่งของเจ้า Sigma fp การถ่ายวิดีโอของเจ้า Sigma fp แล้วก็หลังจาก process วิดีโอแล้วเป็นเรื่องของการตัดต่อไฟล์เป็นอย่างไรบ้างของ Sigma fp วันนี้ CoreStreet ให้ความรู้ในเรื่องกล้อง Sigma fp แล้ว หวังว่าจะมีสปอนเซอร์ผู้ใจดีให้กล้องอื่นๆให้เรามารีวิวกันเนอะ